อ่าสวัสดีครับ นี่จะเป็นคลิปคอมโบสอนคอมโบกระบองนะครับ เดี๋ยวจะมีคอมโบท่าแบบสแปมขาวสแปมฟ้านะครับผมจากที่ผมศึกษาการเล่นหลายๆคนมานะครับผมซึ่งอาวุธตอนนี้ของกระบองเนี่ยเป็นอาวุธที่โกงที่สุดเลยครับ เนื่องจากเขามีเกจความสามารถพิเศษของเขานะครับเดี๋ยวคอมโบจะมีอะไรบ้างนะครับ ไปรับชมเลยครับ อย่างแรกเรามาทบทวนกันก่อนนะครับผมคลิกซ้ายรัวๆนะครับผมกระบองเป็นอย่างนี้ การฟันแนวนอนครับ แล้วตอนท่าฟ้าจะงัดขึ้นครับ ส่วนคลิกขวานะครับ งัดขึ้นเช่นกันครับจบด้วยท่างัดขึ้นเหมือนกันนะครับ คลิกซ้ายค้างครับ ตัวเราจะแดชไปข้างหน้าเล็กน้อยนะครับ แล้วฟันสองทีครับ ส่วนคลิกขวาจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ต้องกดต่ออย่างนี้ นะครับ คลิกซ้ายเอ้ยคลิกขวาท้าจะต้องคลิกกดต่ออย่างนี้นะครับ โอเคเรามาดูที่คอมโบแรกเลยนะครับ จะเป็นการคลิกขวานะครับให้จบคอมโบแล้วก็ dash แล้วก็ทำใหม่นะครับ กดเหมือนดาบหยกเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นปุ่มให้นะครับ อย่างนี้ครับทำรัวๆไปก่อนนะครับ ให้เกจขึ้นก่อน หรือไม่ก็รอศัตรูชาร์จฟ้าสวนมาครับ ศัตรูที่พยายามจะ dash หนีหรือ shift หนีนะจะไม่สามารถหลบได้ครับ จะต้องโดนบังคับโดนนะครับ จากที่ผมโดนมาเองนะครับ <laughs> พยายามหนีไม่ได้ครับ ต้องสามต้องเขาต้องกดชาร์จฟ้าสวนนะครับ ไม่ก็คลิก การโจมตีปกติสวนมาให้มันดังเป้งนะครับ แล้วเริ่มใหม่ถึงจะหยุดเราได้นะครับ ถ้าเขา dash ออกจะไม่สามารถหยุดเราได้นะครับ ครับต่อจากมาจะเป็นการต่อคอมโบจากการสแปมเมื่อกี้นะครับ สมมติเราสแปมไปประมาณสองทีนะอ่าสองชุด นะครับ ให้เราคลิกขวาทีเดียวแล้วเรางัดครับ มันจะบางทีมันมีการการันตีการงัดนะครับศัตรูจะคิดว่าจะสแปมนะ แต่เราจะงัดขึ้นแทนนะครับ เป็นคลิกขวาครั้งเดียวแล้วงั่งแล้วงัดเลยนะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ครับ ส่วนแบบนี้เป็นอีกท่าหนึ่งนะครับ ของท่าขาวที่สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็กดง่ายด้วยนะครับ คลิกขวาแค่ครั้งเดียวนะครับ แล้วเราก็กระโดดแบบนี้ bunny hop เหมือนเดิมนะครับ แล้ว ดับเบิลยู ไปด้วย แล้วคลิกซ้าย จะได้อย่างนี้นะครับ แล้วคลิกขวาครับ จะเร็วๆจะเป็นอย่างนี้ ท่านี้ก็แรงตามพอสมควรนะครับ มันจะแรงกว่าการสแปมปกติชุดหนึ่ง เห็นไหมครับเขายังเหลือเกาะอยู่ แต่ถ้าเราใช้ท่านี้มันแบบเร็วกว่า โอ้ลดมาเยอะเลยใช่ไหมครับ คือท่ากระบองเนี่ยท่าขาวธรรมดาท่าขาวทั้งหมดนะครับ ท่านี้เป็นท่าที่รีด damage ได้เยอะที่สุดนะครับ จากที่คนวัดแล้วนะครับ ครั้งเดียวครับ กระโดดเบาๆคลิกซ้ายคลิกขวา มันการันตีโดนแน่นอนครับ เพราะว่าเขาชะงักจากการที่เราคลิกขวาโดนไปแล้วนะครับ กระบองเนี่ยก่อนที่เราจะ combo ทุกท่าผมแนะนำให้เราวิ่งเข้าไปชาร์จงี้แล้วปล่อย อย่าแบบไม่ต้องชาร์จสุดนะครับชาร์จแค่แป๊บเดียว แล้วก็ต่อ combo เลยศัตรูเขาจะบล็อกครับบางทีอะเวลาเราชาร์จฟ้าไปอย่างนี้เขาจะคิดว่าเราจะกดท่าฟ้าแต่เราไม่ใช่เราแค่ปล่อย ให้เขาบล็อกฟรีครับแล้วเราก็จะตีได้ฟรีเลย หรือจะสองจังหวะก็ได้นะครับ แต่ครั้งที่สามเนี่ยศัตรูจะหลบได้นะครับ แต่ถ้าเราครั้งเดียวแล้วเรากระโดดเลยเนี่ย ศัตรูจะหลบไม่ได้ครับ แต่ถ้าสองจังหวะจะเป็นอย่างนี้ ได้เหมือนกันนะครับ แต่มันจังหวะที่สองเนี่ยเขาสามารถหลบได้นะครับ คือถ้าศัตรูเป็นพวกที่แบบวิ่งพยายามวิ่งไปตั้งหลักนะ ผมแนะนำให้ใช้แบบแรกครับ ก็คือตึ๊บตึ๊บตึ๊บเดินหน้าตึ๊บตึ๊บเดินหน้า W shift เดิน เดินหน้า W shift คือการที่เราตามตัวศัตรูไปครับเพราะกระบองเนี่ยมันมีระยะที่โกงอยู่แล้วนะครับ เรื่องเวลามันดูดเข้าหาศัตรูเนี่ยมันโกงอยู่แล้ว เขาจะหนียากครับที่ที่เขาจะแก้ได้คือเขาชาร์จฟ้าสวน หรือไม่ก็ฟันปกติสวนมาให้มันดังเป้งแล้วตั้งหลักกันใหม่ อันนี้เพิ่มเติมให้นะครับสำหรับกรณีที่เราต้องการเข้าหาศัตรูแบบรวดเร็วนะครับ บางทีคลิกขวาชาร์จเนี้ยก็เร็วเหมือนกัน แต่ถ้าเราอยากจะเข้าไปแบบทำ damage เร็วๆเลยเนี่ย ก็คลิกซ้ายก็ได้นะครับ มันจะต่างที่ขวาตรงที่ตัวเราจะ dash ข้างหน้านะครับ เนี่ย สองทีครับ จากที่ขวามันจะ ทีเดียว ให้เราคลิกซ้ายเข้าไปแทน แต่มันจะเป็นการสะบัดศัตรูออกไปนะครับ รู้สึกว่า โอเคครับ ไม่สะบัดครับ ก็สามารถต่อ combo ได้เลย พอเราจบ คลิกขวาเลย ก็ได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนของท่าฟ้าของกระบองนะครับ คือไม่ต้องมี combo อะไรมากเลยครับ มัน combo จนจบเลยนะครับ ก็ถ้าหลอดเกจตรงกลางเต็มนะครับ หรือครึ่งหลอดนะครับ หลักการใช้เนี่ย ถ้าเราใช้หาศัตรูเงี้ย คือมันเร็วอยู่แล้วนะครับ มันจะเร็วกว่าการที่เราไม่มีเกจแล้วเราชาร์จปกตินะครับ มันจะพุ่งเข้าหาแบบเร็วมากเลย ซึ่งตอนนี้ผมว่าโดน nerf แน่ๆ คือมีแต่คนขอให้ nerf นะครับ ขอบ่นหน่อย ก็คือหลักการใช้นะครับ ให้เราหนีศัตรูมาก่อน ส่วนใหญ่เกจเราจะเยอะเนี่ย ก็ต่อเมื่อเราโดนตีถูกต้องไหม แล้วเราก็ต้องเสียเปรียบอยู่ใช่ไหมศัตรูก็พยายามจะไล่เรา ให้เราหามุมครับ แล้วเรากลับไปสวนเขาโดยท่านี้เลย มันเร็วมากครับศัตรูจะโดนแบบค่อนข้างจะบล็อกยากมากครับท่านี้เขาเขาไม่บล็อกล่วงหน้านะครับ คือโดนเต็มๆครับ หาโอกาสประมาณนี้ครับศัตรูไล่เราอยู่อย่างเงี้ย แล้วก็ชาร์จฟ้ากลับไป แล้วก็ เนี่ยหาจังหวะก่อน ถ้าเขาไม่ใช่ก็ชาร์จฟ้ากลับไปแล้วก็ อันนี้คือเกจเต็มนะครับ อันนี้ยังไม่จบนะครับเนี่ย คือเกจเต็มแล้วเห็นไหมว่าหลอดสีเหลืองยังอยู่อยู่นะครับ ก็สามารถใช้ต่อได้อีกนิดนึง ก็คือสามารถใช้หมุนได้อีกประมาณแป๊บนึงนะครับ โกงมาก คือมันควรจะหมดนะครับ ส่วนขนาดนี้คือถึงตายได้เลยนะครับ ส่วนยิ่งต้นเกมนี่คือแบบกระบองเป็นอาวุธที่อันตรายมาก เพราะว่าตอนนี้ผมว่าโกงเกินไปนะครับ หลักการใช้เกจก็ประมาณนี้ครับ หนีมาก่อนนะ เราเสียเปรียบใช่ไหม หามุมแล้วกลับเข้าไป ประมาณนี้ครับ หลักการใช้ท่าฟ้าของกระบองนะครับ อ่า อยู่ในช่วงทบทวนเจดนะครับผม เจดแรกเลยนะครับ Flying Kick นะครับ การโจมตีที่สามของแนวนอนนะครับ มันจะจากที่มันเป็นการฟาดลงไปธรรมดาเนี่ย ฟาดสองทีเนี่ย จะกลายเป็นเตะออกไป เตะไปตรงๆนะครับ เพิ่มความเสียหายเล็กน้อยนะครับ คลิกขวาสองทีแล้วคลิกซ้ายก็ได้เหมือนกัน ก็จะเป็นจบเตะนะครับ ก็ก็ combo อะไรต่อไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ จะลอง combo ให้ดู ว่าได้ไหม ไม่ได้ครับ งัดไม่ได้ผมลองให้แล้ว trigger นะครับผมจะเป็น gauge ที่ คือปกติเกจตรงกลางหน้าจอเราเนี่ยไอเกจหลอดเหลืองเนี่ย มันจะลดนะครับ ถ้าสมมติเราใช้ท่า ท่านี้เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ เห็นไหมครับ เกจตรงกลางหน้าจอลดนะครับ ถ้าผมใช้ท่าที่ มันเป็นท่าที่แบบของกระบองครับ คนอาจจะยังไม่รู้นะครับ คือถ้าคลิกซ้ายสวนไปพอดีเงี้ย แล้วเขาปล่อยท่าฟ้ามา มันจะดังเป้งนะครับ แล้วเรากดคลิกซ้ายดีมันจะเป็นการสวนครับ จะเสียเกจตรงกลางหน้าจอไปนิดนึงนะครับ ต่อการใช้งาน อารมณ์เหมือน parry เลยครับ แต่ท่านี้ตอนเราสวนไปเนี่ย ที่เราเร็วๆเนี่ย เราก็เขาก็สามารถบล็อกเราได้เหมือนกันนะครับ ก็คือ ใช้ยากแล้วก็โดนเคาน์เตอร์ได้ด้วยนะถ้าศัตรูรู้มากนะครับ แต่ trigger เนี่ย ตัวความสามารถมันเนี่ย มันจะทำให้ ตอนที่เราใช้ Horizon Block อะครับ ก็คือการสวนแบบเมื่อกี้ มันจะไม่เสียเกจเลยนะครับ ทุกครั้งที่ใช้ เหมาะกับคนเก่งจริงๆ ที่ใช้กระบองบ่อยนะครับ แล้วก็ damage จากอาวุธระยะใกล้เนี่ยธนูอะไรที่ยิงมานะครับ ที่เข้าตัวเรานะ เกจตรงกลางหน้าจอก็จะเพิ่มด้วยนะครับ ไม่ใช่ต้องโดนอาวุธระยะใกล้อย่างเดียว trigger ไม่มีอะไรมากครับ jade มัน combo อะไรไม่ค่อยได้มากนะครับ อันนี้ก็เป็นแค่ jade ที่เขาเพิ่มเข้ามานะครับ อนาคตอาจจะมี jade ทองครับ แล้วก็ต้องมี knuckle เอ zap ด้วยนะครับ เพราะต้องมี zap ตู้ต้องมี zap นะครับ เดี๋ยวก็ตามมา เหมือน dagger นะครับ จะตามมาเหมือนกัน พวกอาวุธ zap นะครับ คือหลักการใช้กระบองท่าฟ้าเนี่ยผมไม่ต้องลงรายละเอียดเยอะจริงๆครับเพราะว่า <laughs> มันตายตัวและโกงมากคือผมเคยโดนผู้เล่นใหม่ฆ่าจากท่ากระบองมาแล้วนะครับ คือผมตีเขาแบบ combo สวยๆเลยแล้วเขาก็สวนกลับมาด้วยท่าฟ้าเงี้ยผมตายเลยทันทีเลยต้นเกม คือมันโกงมันโกงเกินไปจริงๆครับมันแรงมันแรงเกินไปแล้วก็ไม่มีโอกาสได้ทำอะไรเลยนะครับ skill ก็แบบเฉพาะบางตัวเท่านั้นที่สามารถกดใช้ตอนโดนโจมตีได้ อย่างเช่นวันด้าอย่างนี้นะครับถึงถึงจะถึงจะกดได้ ต้องเป็นวันด้าเป็นพระเป็นอะไรพวกนี้ครับตรงนั้นถ้าตัวอื่นนี่ไม่มี skill ดิ้นนี่คือตายเลยนะครับโดนเขาไปชุดเดียวเนี่ย อ่ะอันนี้แค่ยังไม่ถึงครึ่งหลอดนะเนี่ยนี่คือยังไม่ถึงครึ่งหลอดเลยนะครับเกจเนี่ยคือแรงประมาณนี้เลย แล้วถ้าเต็มหลอดเนี่ยคือมันจะเข้าเลือดแบบไกลมากครับแล้วยังเหลือเกจไว้นิดนึงด้วยนะครับไว้กดได้อีก ซึ่งงั้นครับก็เล่นกันเยอะๆครับกระบองเพราะตอนนี้กำลังโกงมากครับมันมีช็อตหนึ่งในคลิปของคนจีนเนี่ยผมจำได้ว่าเขาลงแล้วคือแบบทีมเขาเสียเปรียบอยู่มีคนใช้กระบองกลับมาสวนครั้งเดียวนะตายทั้งตีเลย มันโกงเกินไปจริงๆครับอาวุธนี้คือมันต้องโดนมันต้องโดน nerf จริงๆครับ โอเคครับ combo ของกระบองก็คงเจาะลึกอะไรไม่ได้มากนะครับผม soul jade มันยังมีแค่นี้นะครับ combo ที่ผมสอนหลักๆเนี่ยคือ combo ที่เขาใช้ใน rank ระดับผมจริงๆที่ผมเจอบ่อยเลยก็แปะแปะแปะครั้งเดียวแปะแปะแปะครั้งเดียวงัด เนี่ย เนี่ย combo นี่คือ combo ที่เกิดขึ้นบ่อยมากที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็ท่าฟ้าเนี่ยคือมันไม่มีหลักการใช้เลยก็แค่ถอยไปแล้วก็หันกลับมา คือมันเร็วมากครับจริงๆหลักการบล็อกเนี่ยคือต้องบล็อกล่วงหน้านะครับกระบองใครที่จะบล็อกกระบองเนี่ยต้องบล็อกล่วงหน้าครับถ้าเราไปเสี่ยงบล็อกแค่ตรงจังหวะเนี่ยเราโดนทีนึงโคตรเจ็บเลยผมไม่แนะนำให้บล็อกตรงจังหวะให้แนะนำให้บล็อกก่อนนะครับผมโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ <laughs> ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ด้วยนะครับเดี๋ยวต่อไปจะเป็นคลิปเอ่อคอมโบดาบใหญ่นะครับอาวุธสุดท้ายของเราแล้วนะครับ คอมโบดาบใหญ่เนี่ยอาจจะเล่นมีลูกเล่นได้เยอะกว่ากระบองนะเพราะซึ่งกระบองตอนนี้เจ็ดมันยังน้อยผมก็เลยแนะนำท่าแบบที่คนใช้บ่อยที่สุดไปก่อนนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ